ดีที่ชมไปชื่นชมคุณยายท่านหนึ่งนะคะคุณผู้ชมคุณยายท่านนี้อายุ 70 ปี แต่ว่าสุขภาพร่างกายเนี่ยยังคงแข็งแรงนะคะตัดสินใจค่ะปลูกผักบนเนื้อที่2งานตอนนี้ผักที่ปลูกให้ผลผลิตดกดีที่สำคัญสร้างรายได้ตลอดทั้งปีไม่เป็นภาระของลูกหลานด้วยค่ะ
อ๋อมีแต่สมัยนี้
นี่คุณผู้ชมคะคุณยายท่านนี้แม้จะอายุ 70 ปีอายุเป็นเพียงตัวเลขจริงๆนะคะแต่ว่าความฟิตของร่างกายเต็มร้อยนะคะเห็นได้จากการใช้คราดค่อยๆไถดินเพื่อให้เป็นร่องผักเป็นแถวยาวภายในสวนผักบ้านหนองโจดตำบลโคกก่ออำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามนั่นเองคุณผู้ชมคือคุณยายท่านนี้ค่ะมีชื่อว่านางชมบายศรีค่ะเล่าให้ฟังนะคะว่าปลูกผักมาตั้งแต่สมัยสาวๆอ่ะเน้นทำเองทุกอย่างทุกขั้นตอนเลยไม่ว่าจะเป็นการไถเตรียมดินในแปลงปลูกก็จะใช้คราดไถเองด้วยมือผสมดินที่ปลูกทำน้ำหมักชีวภาพก็ทำเองใช้เองผลผลิตที่เห็นเนี่ยล้วนเกิดจากฝีมือของคุณยายเพียงคนเดียวนะคะโดยไม่ต้องอาศัยเครื่องจักรแม้แต่ชิ้นเดียวเลยคุณผู้ชม
แม่นบ่ มันว่าแม่นดินแก่นแล้วเด้
คุณยายชมบอกด้วยนะคะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่สาธารณประโยชน์ที่จัดสรรให้ครอบครัวครอบครัวละ2งานค่ะสำหรับไว้ทำการเกษตรปลูกพืชผักสวนครัวนั่นเองนะคะ โดยตนเลือกปลูกผักไว้หลากหลายชนิดค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นผักกาดกะหล่ำพริกผักชีมะเขือมะนาวฟักรวมไปถึงมะระขี้นกนี่คุณผู้ชมแบบนี้ด้วยนะคะซึ่งการปลูกนั้นเนี่ย ก็จะมีทั้งปลูกลงดินไปในแปลงปลูกหรือทำเป็นค้างสำหรับพืชไม้เลื้อยรวมถึงปลูกบนโต๊ะก็ด้วยนะคะปลูกหลากหลายประเภทเลยคุณผู้ชมถือเป็นการใช้พื้นที่2งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะคะเน้นการปลูกแบบหมุนเวียนตลอดทั้งปีค่ะใช้ปุ๋ยคอกนะคะแล้วก็น้ำหมักชีวภาพที่ผสมสูตรขึ้นมาเองแหล่งน้ำค่ะก็จะอาศัยน้ำจากหนองน้ำสาธารณะขนาดใหญ่ที่มีน้ำตลอดทั้งปีส่วนผลผลิตส่วนใหญ่นะคะก็จะเก็บไปขายในตลาดนัดในตัวเมืองมหาสารคามนะคะอย่างน้อยสัปดาห์ละ2ครั้งคุณยายชมยังบอกทิ้งท้ายด้วยนะคะว่าทุกวันนี้ตนมีอาชีพหลักก็คือปลูกผักถึงจะมีรายได้ไม่มากนะคะแต่ก็สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้อย่างมีความสุขนะคะคุณผู้ชมที่สำคัญเนี่ยถือเป็นการออกกำลังกายไปในตัวด้วยแถมยังมีรายได้นะเงินเข้ากระเป๋ามาให้ใช้แบบสบายๆไม่ต้องเป็นภาระของลูกหลาน นี่คุณผู้ชมคุณยายบอกว่าในแต่ละวันเนี่ยแทบจะไม่ได้ใช้เงินเลยนะคะอยากจะกินอะไรก็เก็บผักที่ปลูกในสวนเนี่ยไปประกอบเป็นเมนูอาหารแสนอร่อยได้นะนี่คุณผู้ชมเห็นไหมคะอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือคุณยายก็นำมาดัดแปลงเองนะทั้งจอบทั้งคราดอย่างเงี้ยไถแปลงปลูกเองหมดเลยเก่งจริงๆค่ะคุณผู้ชมต้องชื่นชมนะคะคุณยายวัย70 ปีคุณชมบายศรีนั่นเองค่ะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการเรื่องดีๆทั่วไทยนะคะ คุณผู้ชมอย่าลืมเข้าไปกด subscribe กดกระดิ่ง กดไลค์ กดแชร์ ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 นะคะ เพื่อให้ไม่พลาดการติดตามรับชมรายการสด และคลิปวิดีโออื่นๆที่น่าสนใจอีกมากมายเลยค่ะ